ออเลอร์ตีเมซ้ายเข้าแทงยาวค่ะสองเฮ้อแรกๆลูกค้าบอกว่าเอาสบู่ไม่สังคำมาส่งก้อนหนึ่งเลยค่ะแต่หอมแก้วซ้ำขายคอลลาเจนแจ่มใสจ้อมค่ะลูกค้าก็เลยสั่งคอลลาเจนแจ่มใสจ้อมทางหนึ่งสูตรอีกค่ะตีแรกก็ที่เป็นตีปลายย่างทางยาวค่ะเหลือแทงออเลอร์หนึ่งก็ที่เป็นอ่าตีน้ำจำค่ะนี่ก็ที่เตรียมส่งลูกค้าตีน้ำจำค่ะสบู่ไม่สังคำสิบก้อนแล้วก็ยาตาต้องลายสองหลอดค่ะก็ไหนตีอยู่เมซ้ายไข่อุ่นหอมแก้วอีกก็สั่งเลยนะส่งเลยอ่าตุกตีค่ะนี่ก็ที่เป็นลูกค้าเก่าปักมาซื้อซ้ำค่ะยินดีน้ำน้ำค่ะอัปเดตรถสองแถวอีกหนึ่งค่ะแต่เดี๋ยวรถสองแถวก็อยู่ไว้ตีเจียงตุงก็ไหนไข่เมามาตะกี้เล็กเมซ้ายก็ตะข้ามแก้วเลยค่ะหรือว่าโทรทางเบอร์ก็ไลของอันตีขายไว้เจียงตุงก็ยังส่งแบบปกติอยู่นะก็ไหนสนใจสินค้าตัวไหนอีกก็สั่งเลยค่ะส่งของปักมาจำตังก็หันเป็นขายข้าวแบงหวยถึงไข่ซอสค่ะนี่ก็เวซื้อมาค่ะไข่ซอสนี่ก็แกนๆหวานๆกำเร็วค่ะมาค่ะทุกก็กินซ้ำกันสำหรับก็ไหนไข่ไรตีลินหรือว่าเฮินเป็นหลังอีกก็ตะหอมแก้วไรค่ะส่วนเฮินเป็นหลังนี่ที่มีปลาหมึกและตึงตีลองซิมค่ะก็ไหนสนใจอีกก็โทรมาตั้งเบอร์เลยค่ะมือไปเจ้ากินข้าวยำตั้นกินแอตตาค่ะแต่เลี้ยวกินข้าวแบงหัวยาวก็ที่มา